สรีระขององค์พระนะสังเกตยังไง อย่างเช่นสมมุติว่าตรงที่เป็นจีวรนะครับ เวลาปัดเนี่ยไม่ปัดขวางกับจีวรเนาะปัดไปในทิศทางเดียวกัน เพราะเวลาถ้ามันเกิดขนหรือเกิดร่องมันจะร่องไปในทางเดียวกันกับจีวรนะครับ เนี่ยฮะเวลาเราปัด เราไม่ได้ทิ้งน้ำหนักเต็มนะครับ แล้วเวลาเราปัดเนี่ยครับเราจะสังเกตเลยว่าทองส่วนเกินเนี่ยมันจะปลิวออกไปนะครับ จะปลิวออกไป แล้วก็ถ้าเป็นตรงพระพักตร์เนี่ยครับ ก็ไล่ออก นึกถึงตอนแต่งหน้าเนี่ย นะครับ แล้วก็ตรงบริเวณที่เป็นเศียรนะครับ ก็ ปัดไปในทิศทางเดียวกันเนาะ ด้วยแปรงตัวนี้นะครับ แล้วก็ ตรงจีวรนี่ เวลาปัดเนี่ยมันจะฟุ้งนะครับ ต้องใส่แมสนะ ไม่ทิ้งน้ำหนักเต็มนะครับ นิดเดียว ทองส่วนเกินเนี่ยจะหลุดออกไปนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะได้เห็นว่าตรงส่วนไหนที่ไม่มีทอง
คุ้มจริงจังเลย
ตัวแปรงเนี่ยมันจะเป็นตัวไล่อย่างหนึ่งนะครับ ไล่ตรงบริเวณที่มันเป็นซอกเป็นมุมนะครับทำให้ทองเข้าไปมากขึ้นนะครับ ตรงบริเวณที่เป็นพวกฐานบัวเนี่ยครับ ก็ใช้แปรงกด เนี่ยฮะปัดไปในร่องนะครับ
ตอนนี้ร่องเราเริ่มใช้แปรงร่องหรือยังคะยัง ไม่ร่อง